ล่าสุดค่ะน้องๆเบมอนนะคะ ออกเดินทางแล้ว อย่างคลิปนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้เต้าชีก็คือมาด้วยชุดเสื้อแขนยาวนะ หมวกขน fur ค่ะน่ารักมากน้องชิกิต้าก็หัวเราะค่ะ พี่ตากล้องก็ถามเงินเหรอจริงเหรอน้องชิก็บอกไม่ใช่เงินค่ะฮ่าฮ่าตากล้องนี่เอองงนะคะ นึกว่าแฟนคลับให้จริงเอ็นดูหนักมาก
캔니 캔니 캔니야. 아.
React นะคะนึกว่าเงินจริง เออ แม่แม่อยากแกล้งแคนดี้นะคะเต้าชีก็คือน้องหมีน่ารักนะคะ ยิ้มแป้นใส่กล้องทำท่าน่ารักน่าชัง คือได้เห็นลุคนี้ของน้องๆเบมอนนะคะ ใครจะคิดว่ามาไทย เนื่องด้วยอากาศที่เกาหลีหนาวนั่นเองนะคะอ่ะก็อบอุ่นร่างกายไว้ก่อนนั่นเองนะคะ วันนี้เจ๊แคนโคเป็นเคเดนใช่ไหมคะเนี่ยรอเจอเจ๊แคนที่บ้านนะคะ เย่เย่เย่ประเทศไทยจะมีชิกิต้าเจ๊แคนอีกแล้ว น้องก็โบกมือ bye bye ตลอดทางเลยแหละค่ะเยแมวเหมียวของเราเด็กจะได้กลับบ้านค่ะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สดใสน่ารักจริงๆค่ะน้องแคนนี่นี่นะคะ น้องอาฮยอนนี่ก็เดินไปกับน้องแคนนี่นะคะ น้องแคนนี่คือมีการถอดเสื้อออกนะ ก็ได้เห็นทรงผมต่างๆ ผมใดตรงสุดน่ารักเลยล่ะคนสวยค่ะ น้องแพรก็เดินทางนะคะ วันนี้ผมสีเข้มเรียกได้ว่าใส่เสื้อหนังมานะคะ แล้วก็หมวกรูปผีเสื้อนะคะ น้องแพรจะมาไทยแลนด์แล้วจ้าแฟนๆก็ Happy New Year น้องแพรนะคะเนี่ยน่ารักมากมายโคตรเท่เลยค่ะวันนี้นะคะ เต้าแพร keep look แบบว่าเท่อะอันนี้นะคะ คุณแฟนคลับบอกว่าวันนี้วันเกิดของพี่เขาค่ะ และน้องแพรก็บอก Happy Birthday คุณเขากลับด้วย แต่ดีที่หนึ่งเลยนะคะ ลูกสาว
Rita, tomorrow is my birthday. Ah, thank you.
เต้าแพรคือเท่แถววันนี้ นี่นะคะสีหน้าของน้องๆเบมอนที่จะได้กลับบ้านไปเจอหมามีใช่ไหมคะ เจอครอบครัวเจอคุณแม่ที่ไทยเนาะก็ยินดีต้อนรับน้องๆ Baby Monster ทุกคนเลยนะคะ ประเทศไทยจะมีน้องๆเบมอนแล้วจ้าอ่ะอย่างไรก็ขอให้หนูๆเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ น้องๆเบมอนทุกคนเลย ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะจ๊ะไทยแลนด์จะมี Baby Monster แล้วเพื่อนๆที่จะไปหาน้องๆเบมอนค่ะ ก็ขอให้สนุกสนาน enjoy นะคะ ส่วนพวกเราสายหน้าจอนะคะ ก็ส่งแรงเชียร์ที่หน้าจอกันไปหาน้องๆเยอะๆนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไทยแลนด์
リーちゃん久しぶり 오랜만이에요. 오.